โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับสอนการใช้งานโปร Arena Breakout นะครับ บนเว็บไซต์ By Pro ไทยนะ ก็มารีวิวล่าสุดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 กันยายนนะครับ เราอัปเดตแก้ไขใหม่ แล้วก็ตัว Arena Breakout ตอนนี้เราปรับเหลือมองเฉยๆนะ ก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันมีขั้นตอนเบื้องต้นในการเซตตัวโปรแกรมนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณเนี่ยไปที่การตั้งค่า Discord นะครับนะ กดไปที่การตั้งค่า Discord ของตัวเองนะครับ แล้วจากนั้นเลื่อนลงมาเกือบล่างสุดเลยนะครับ ไปที่ความเป็นส่วนตัวของกิจกรรมนะครับ อย่าลืมเปิดไว้ด้วย แล้วก็เกมที่ลงทะเบียนครับ คุณมาดูที่เกมลงทะเบียนนะ ก็หากใครนะครับ Arena Breakout ปิดเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ให้ทำการกดเปิดเป็นสีขาวแบบนี้นะครับนะ แล้วก็หน้าจอซ้อนในเกมครับทำการเปิด Overlay นะครับ หน้าจอซ้อนตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานทั้งแบบเก่าและแบบใหม่เลยนะครับ เปิดแบบนี้เลยนะ หลักๆก็จะมี 3 จุดที่คุณต้องดูนะครับ ก็คือหน้าจอซ้อน แล้วก็เกมที่ลงทะเบียนนะครับ ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ให้กดเปิดนะ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวก็เปิดไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้การตั้งค่าเบื้องต้น Discord ก่อน ต่อไปครับ วิธีการรันโปรครับ ตั้งใจดูนะ อย่าข้ามวิดีโอ ให้เราเนี่ยทำการเปิดเกม Arena Breakout ก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวโปรเราจะรันหน้าล็อบบี้ของ Arena Breakout นั่นเอง หลักๆเลยนะครับ เราใช้ Overlay ของ Discord นะครับนะ ก็ลูกค้าเซตตัว Discord ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการเปิดเกมได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่ารันตัวโปรแกรมอย่าทำอะไรเด็ดขาดนะครับ ทุกคนนะครับ รอไปถึงหน้าล็อบบี้ก่อน เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้าล็อบบี้แบบนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ ปรับหน้าจอนะครับ โหมดหน้าจอเป็นแบบหน้าต่างเต็มจอนะครับ ปรับให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเราปรับหน้าจออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ กดปุ่ม Windows เอาตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ตัวโปรแกรมเรานะครับ จะรันหน้าล็อบบี้ตรงนี้นะครับนะ จากนั้นเนี่ยทำการกรอกคีย์นะครับ กรอกคีย์ที่คุณซื้อมาจากเว็บไซต์ Buy Pro Thai นะครับ กด Active ไปมันจะขึ้น Success แบบนี้นะ รอครับนะครับ จากนั้นเนี่ยทำการกดเลข1นะครับ ที่ตัวโปรแกรมนะ แล้วกด Enter มันบอกว่า Enter the game PID นะครับนะ ให้เราเนี่ยทำการกดปุ่ม Windows นะครับ ไปที่ถาดด้านล่าง กดคลิกขวาครับ ไปที่ตัวจัดการหรือว่า Task Manager นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จะได้แบบนี้มานะ ให้เรานะครับ ไปกดที่ตรงสถานะเอาเมาส์ชี้ไว้ กดคลิกขวาครับ แล้วก็เปิดติ๊ก PID ตรงนี้ครับนะครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่ มันจะไม่มี PID กดคลิกขวาแล้วก็กดคำว่า PID ครับ มันก็จะมีมานะ Arena Breakout นะครับ ก็คือ 5668 แล้วกด Enter คือเลขตรง PID มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะ random นะครับ เราไม่มี auto นะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องมาใส่เองนะครับ แล้วกด Enter ที่ตัวโปรแกรมนะครับ มันก็จะทำการเช็คDiscord Overlay แล้วก็ Driver Install แล้วจากนั้นนะครับ นี่ครับ ให้ดูตัว CMD ตรงนี้นะครับ หากขึ้นตัวเลข แปลว่าตัวโปรทำงานแล้ว แต่ถ้าใคร ตัว CMD ตัวนี้ไม่มีตัวเลขเป็นเลข0ให้ทำการรีเครื่องนะครับ รีเครื่องหนึ่งรอบแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำการเข้าเกมก่อนแล้วก็รันโปรหน้าล็อบบี้ก็จะได้เลยนะครับนะถ้าใครเป็นเลข0นะก็ทำการรีเครื่องนะครับประมาณนี้นะการรันโปรแล้วก็ออกตัวกรอกคีย์เลยนะครับเมื่อตัวเลขวิ่งเนี่ยเมนูมันจะได้ขึ้นมาอยู่หน้าจอเราเลยนะครับโอเคนะครับผมไม่รู้ว่าถ่ายติดเมนูหรือเปล่านะก็อันนี้ผมอัดใน NVIDIA นะครับเดี๋ยวขออนุญาตติ๊กตัวโปรเลยละกันนะครับก็จะเป็นพวกโปรมองอันนี้เนี่ยมันจะเป็น FOV เราไม่ต้องเปิดนะครับนะเพราะเราไม่ได้มีล็อกเป้าเราล็อกเป้าออกชั่วคราวนะครับก็เดี๋ยวรอฟังอัปเดตอันนี้ก็ระยะการมองเห็นนะ ก็นี่เดี๋ยวผมไม่ได้เอาของอะไรลงไปนะทุกคนโอเคนะครับเจอห้องแล้วนะทุกคนก็ตัวโปรนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับกด insert นะครับในการปิดเปิดเมนูนะทุกคนก็หลักๆเลยนะครับเป็นโปรมองนะครับการรันโปรก็คร่าวๆประมาณนี้หลักๆเราก็ดูตัวเลขนะครับนี่ เดินไปก่อนนะครับ นี่ นะครับเราต้องเดินนี่ถ้าเป็น PAD เนี่ย PED นะครับนะแปลว่า ศัตรูนะแต่ถ้าตัวไหนเนี่ยเป็น IA bot นะครับก็คือเป็นบอทอะนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับโปรมองเรา นะครับถ้ามองกรอบมันลำบากก็ปิดมองกรอบก็ได้นะครับนะก็จะมี สีหน้าเช็คหลังกำแพงทั้งหมดนะครับตัวโปร ก็อันนี้ผมรีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับพร้อมเป็นคลิปวิดีโอสอนการใช้งานเนาะ ก็ตัวโปรต้องติดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นโปรมอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ตั้งใจดูคลิปสอนการใช้งานนะครับ ฝากอุดหนุนด้วยครับโปรเว็บไซต์บายโปรไทยครับ